ผู้อำนวยความสะดวกคนใหม่ของมาเลเซียคนนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนะคะและก็เป็นข้อสังเกตว่าเท่ากับการส่งสัญญาณเร่งเครื่องจากมาเลเซียเพื่อที่จะต้องการให้การพูดคุยสันติสุขในไทยคืบหน้าให้ได้มากที่สุดค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ตันสลี ซุกริฟี ไซนัล อาบิดีน อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียคนที่ 20 ได้รับแต่งตั้งจากอันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้คนใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ขึ้นมาแทนตันสรี อับดุลราฮิมนูร อดีตผู้บัญชาการสันติบาลของมาเลเซียที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2561 หลังมหาธีมูฮัมหมัดชนะการเลือกตั้ง การเปลี่ยนตัวผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซียอาจจะมีหลายปัจจัย ทั้งการเมืองภายในที่ราฮิมนูรเองมีชนักติดหลัง กรณีการทำร้ายร่างกายอันวาอิบราฮิม ขณะที่ถูกคุมขังเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ขณะเดียวกันก็เห็นการเปลี่ยนขั้วบทบาทของผู้อำนวยความสะดวกจากฟากตำรวจสู่ฝ่ายทหาร สุกริฟีเริ่มอาชีพสายทหารตั้งแต่ปี 2521 เป็นพลแม่นปืนที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี ขณะเดียวกันมีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธทางยุทธวิธี และปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบ เขาเคยมีบทบาทในปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายา ระหว่างปี 2529 ถึง 2531 สุกริฟียังถูกจดจำในฐานะนายทหารสายวิชาการ เขาเคยเป็นรองอธิบดีมหาวิทยาลัยป้องกันประเทศแห่งมาเลเซีย แม้จะไม่ได้มีประสบการณ์ตรงต่อสถานการณ์ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ของไทย แต่การแต่งตั้งสุกิฟลีได้รับเสียงตอบรับเชิงบวกจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันสิ่งที่มาเลเซียย้ำเสมอ คือปัญหาชายแดนใต้เป็นเรื่องในประเทศของไทย ย้ำจุดยืนที่ชัดเจน ไม่ยอมรับความรุนแรง การเยือนไทยครั้งนี้ สุกิฟลีกล่าวในเวทีสมัชชาสันติภาพชายแดนใต้ปัตตานีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ถึงการเปิดพื้นที่พูดคุยหลายภาคส่วน และความจริงใจในการแก้ปัญหาเป็นกุญแจสำคัญ
Perkara pokoknya yang ingin saya nyatakan bahawa mewujudkan keamanan berkait rapat dengan unsur kemanusiaan. Justru itu, semua pihak terlibat wajarlah untuk mengusahakan ia secara inklusif dalam lingkungan wibawa masing-masing. Dipaksikan kepada big heart dan juga big mind agar dapat membentuk satu situasi menang-menang.
ตันชลี ซุกิฟี ไซนัล อาบิดีน เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้คนที่ 3 ตั้งแต่การเริ่มพูดคุยสันติภาพอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2556 ในช่วงของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร นาจิบราซัก นายกรัฐมนตรีมาเลเซียณเวลานั้น แต่งตั้งดาโตซารีอามัดซัมซามินฮาซิม อดีตรองอธิบดีหน่วยข่าวกรองขึ้นมาทำหน้าที่ผู้อำนวยความสะดวก บทบาทผู้อำนวยความสะดวกของซัมซามินในช่วงข้อเรียกร้อง 5 ข้อของกลุ่ม BRN ด้านหนึ่งถูกมองว่าไม่ค่อยคืบหน้า ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ มองว่าช่วงกรกฎาคม 2556 เหตุความไม่สงบและการโจมตีต่างๆ ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ แต่ด้วยปัญหาการเมืองภายในของไทยทำให้กระบวนการเจรจาสันติภาพไม่ค่อยคืบหน้า และเผชิญกับการหยุดชะงักหลายครั้ง ขณะที่การเปลี่ยนแปลงการเมืองมาเลเซียในปี 2561 นำไปสู่การเปลี่ยนตัวผู้อำนวยความสะดวกเป็นราฮิมนูร อดีตผู้บัญชาการสันติบาลของมาเลเซีย แต่ด้วยการระบาดของโควิด -19 และปัญหาการเมืองภายในของมาเลเซีย แม้จะมีความพยายามเดินหน้าเจรจาสันติภาพ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร การเปลี่ยนโฉมการเมืองมาเลเซีย และบทบาทของตันสรี ซุกิฟี ไซนัล อาบิดีน กำลังถูกจับตา ในฐานะความหวังที่ปลายอุโมงค์การเดินหน้าสันติสุขชายแดนใต้ ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน